สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนธนาคารออมสิน รายละเอียด สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน จำนวนเงินให้กู้ การขอเงินกู้สามารถกู้ได้ตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระหนี้ไม่เกินรายละ สองแสน บาท ทั้งนี้เมื่อรวมจำนวนเงินกู้คงเหลือตามสัญญาเดิมของสินของสินเชื่อ โครงการธนาคารประชาชนทุกประเภทกับจำนวนเงินที่ขอกู้ในครั้งนี้ ณ วันที่ทำนิตินิติกรรมสัญญาต้องไม่เกิน สองแสน บาทต่อราย ประโยชน์นะคะ สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน เป็นเงินกู้สำหรับลงทุน เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ เป็นเงินกู้สำหรับชำระหนี้สิน ต้องไม่นำไปปิดบัญชีเดิมที่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ของธนาคาร ทั้งนี้ต้องไม่นำเงินกู้บางส่วนจากการกู้ในครั้งนี้ ไปลงทุนในสลากออมสิน แล้วนำมาเป็นหลักประกันเงินกู้ในคราวเดียวกันค่ะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ กรณีลูกค้าทั่วไปร้อยร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ต่อเดือน กรณีลูกค้าที่มีหน่วยงานรวบรวมเงินนำส่งธนาคารร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือน กรณีทำประกันชีวิตเพื่อประกันสินเชื่อร้อยละ ศูนย์จุดแปดห้า ต่อเดือน หลักหลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะ ร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ต่อเดือน อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดนัดไม่ชำระหนี้ เท่ากับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดตามสัญญา อัตราอัตราดอกเบี้ยคงที่บวก ศูนย์จุดสองห้า ต่อเดือนค่ะ การชำระคืนเงินกู้นะคะ เป้าหมายที่หนึ่ง เงินกู้ระยะสั้นให้มีการทบทวนวงเงินทุกปี เงินกู้ระยะยาว วงเงินกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ให้กู้ได้ไม่เกิน สาม ปี สามสิบหก งวด เงินวงเงินกู้ตั้งแต่ ห้าหมื่นหนึ่ง ถึง หนึ่งแสน บาท ให้กู้ได้ไม่เกิน ห้า ปี หกสิบ งวด วงเงินกู้ตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง สองหมื่น บาท ให้กู้ได้ไม่เกิน แปด ปี เก้าสิบหก งวดค่ะ หากผู้กู้ประสงค์ชำระคืนเงินกู้เกินกว่าระยะเวลาที่กำหนดตาม ให้ใช้หลักประกันการกู้เงินดังนี้ หลักทรัพย์หลักทรัพย์ค้ำประกันเต็มวงเงินให้กู้ได้ไม่เกิน แปด ปี เก้าสิบหก งวดค่ะ หลักประกันทางธุรกิจเต็มวงเงินให้กู้ได้ไม่เกิน ห้า ปี หกสิบ งวดค่ะ วิธีการคำนวณชำระคืนเงินกู้นะคะ การชำระคืนเงินกู้ค่ะ ชำระเงินชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือน การคำนวณชำระหนี้แบบอัตราดอกเบี้ยคงที่ ทั้งนี้ กรณีชำระเงินงวดตามปกติเกินกว่าครึ่งของสัญญา สามารถชำระคืนเงินทั้งจำนวนเพื่อนำไปคำนวณวงเงินกู้ใหม่ได้ค่ะ รายละเอียดการสมัครนะคะ เป็นผู้มีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ เป็นผู้ประกอบการรายย่อย เช่น ผู้ประกอบอาชีพค้าขาย บริการ และผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อจำหน่าย เป็นผู้มีรายได้ประจำ เช่น ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ลูกจ้างของหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือบริษัทเอกชนค่ะ ที่มีเงินเดือนประจำ เป็นบุคคลธรรมดา สัญชาติไทย มีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะ และเมื่อรวบรวมอายุผู้กู้กับระยะระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน หกสิบ ปี ในกรณีที่ผู้กู้มีอายุไม่ครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ค่ะ ต้องให้ผู้ปกครองต้องให้ผู้ปกครองจัดทำหนังสือให้ความยินยอมในการจัดทำนิติกรรมสัญญา เป็นผู้มีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้ มีสถานที่ประกอบอาชีพที่อยู่อาศัยแน่นอน เปิดบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียก ณ สาขาที่ยื่นกู้ขอเงิน ไม่เป็นลูกจ้าง พนักงาน ผู้บริหาร หรือกรรมการของธนาคารออมสินค่ะ ต้องไม่เป็นผู้กู้สินเพื่อพัฒนาองค์กรชุมชนค่ะ หลักประกันเงินกู้นะคะ สามารถใช้หลักประกันประเภทหนึ่งประเภทใดดังนี้ กรณีใช้บุคคลค้ำประกัน ผู้ค้ำประกันต้องมีคุณสมบัติดังนี้ มีอายุ ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะ และเมื่อรวมอายุผู้ค้ำประกัน ระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน หกสิบ ปีค่ะ เป็นผู้มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน สามารถติดต่อได้ ไม่เป็นพนัก ไม่เป็นพนักงานออมสินค่ะ ค้ำประกันผู้กู้ได้ไม่เกิน สอง สัญญา เมื่อรวมทุกสัญญาแล้วไม่เกิน สองแสน บาทค่ะ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะคะ หนึ่ง วงเงินกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท เป็นบุคคลที่ทำที่ธนาคารให้ความเชื่อถือ หรือเป็นผู้มีอาชีพและรายได้แน่นอน ตั้งแต่เดือนละ เก้าพัน บาทขึ้นไป ไม่น้อยกว่า หนึ่ง คนค่ะ สอง วงเงินกู้ตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทนะคะ เป็นบุคคลที่ธนาคารให้ความเชื่อถือ หรือเป็นผู้มีอาชีพและรายได้แน่นอน ตั้งแต่เดือนละ เก้าพัน บาทขึ้นไป ไม่น้อยกว่า สอง คนค่ะ เป็นผู้มีอาชีพและรายได้แน่นอน ตั้งแต่เดือนละ สองหมื่น บาทขึ้นไป ไม่น้อยกว่า หนึ่ง คนค่ะ หลักประกันประเภทอื่นที่เป็นผู้กู้ของบุคคลอื่นที่นิยมให้ใช้ค้ำประกันได้ ได้แก่ อสังหาริมทรัพย์ประเภทที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ที่ดินว่างเปล่าหรือห้องขุด ที่ดินที่เป็นที่สวน ที่ไร่ ที่นา ซึ่งตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนที่มีความเจริญ มีไฟฟ้า สาธารณูปโภคพื้นฐานตามความจำเป็น และมีทางประโยชน์ ซึ่งสามารถเข้าออกได้สะดวกค่ะ ให้รับเป็นหลักประกันได้ร้อยละ ได้ร้อยละร้อยของราคาประเมินค่ะ
ใช้หลักประกันประเภทหนึ่งประเภทใดดังนี้ สาม หลักประกันทางธุรกิจที่กำหนดรับเป็นหลักประกัน หนึ่ง หนังสือรับรองสิทธิการเช่าของแผงค้า ร้านค้าที่สามารถเปลี่ยนมือได้ ให้รับเป็นหลักประกันได้ไม่เกินร้อยละแปดสิบของมูลค่าหนังสือรับรองสิทธิการเช่าที่ใช้เป็นหลักประกัน ยานพาหนะที่ใช้ในการประกอบธุรกิจ ให้รับเป็นหลักประกันได้ไม่เกินร้อยละเก้าสิบห้าของราคาซื้อขาย รวมอุปกรณ์ตกแต่งที่ติดกับตัวรถ และไม่เกินราคาประเมินของธนาคาร แล้วแต่ราคาใดต่ำกว่า กรณีเป็นยานพาหนะที่ใช้งานแล้ว คำนวณราคาประเมินให้ร้อยละเจ็ดสิบของราคาประเมินยานพาหนะที่ใช้งานแล้ว สินเชื่อสามารถต่อยอดได้หรือไม่ ตอบ สามารถต่อยอดได้ เพราะสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน เพื่อเป็นเงินทุนต่อยอดในการประกอบอาชีพ หรือชำระหนี้สินอื่นๆ วงเงินกู้ไม่เกิน สองแสนบาท ผ่อนชำระไม่เกิน แปด ปี ความคิดของกลุ่มเราส่งผลดีอย่างไรกับประเทศ หนึ่ง เพื่อเป็นเงินฉุกเฉินเสริมสภาพคล่องในการดำรงชีพของประชาชน เพื่อใช้จ่ายในประเทศ สอง เป็นกลไกสำคัญที่มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนและพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศ สาม ช่วยในการลดปัญหาการขาดสภาพคล่องและขาดแคลนเงินทุนหมุนเวียนของตัวธุรกิจในประเทศ สินเชื่อส่งผลดีต่อประเทศอย่างไร สถาบันทางการเงินที่สำคัญที่สุดของประเทศ และถือเป็นกลไกสำคัญที่มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนและพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศ โดยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งธนาคารพาณิชย์มีหน้าที่เป็นสื่อกลางในการทำธุรกิจทางการเงิน เช่น รับฝากเงินถอนเงิน ให้สินเชื่อ รับชำระเงิน และรวมถึงธุรกรรมทางการเงินผ่านทางช่องต่างๆ ที่ได้รับอนุญาต ทั้งนี้รายได้หลักของธนาคารพาณิชย์มาจากการปล่อยสินเชื่อเป็นส่วนใหญ่ อีกทั้งในการปล่อยสินเชื่อนั้น ถือเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจ และขยายตัวของระบบเศรษฐกิจในประเทศ เนื่องจากการให้สินเชื่อนั้นเป็นการเพิ่มสภาพคล่องของธุรกิจ ซึ่งส่งผลให้ตัวธุรกิจสามารถดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังช่วยในการลดปัญหาการขาดแคลนสภาพคล่อง และขาดแคลนเงินทุนหมุนเวียนของตัวธุรกิจในประเทศ สมาชิกในกลุ่มนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ